สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 3 มีนานะคะ คุณได้2ดาบกลับหัวเขาได้ Wheel Fortune วันนี้อาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยนะคะ ปัญหาอะไรต่างๆจะหมดไปนะคะ ก็จะมีพลังงานที่ดีขึ้น แฟนได้ไพ่ดีมากๆเลย Wheel Fortune วันนี้หยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จักรวาลส่งพลังงานบวกมาช่วยด้วย ก็แปลว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหาเนี่ยก็จะแก้ไขได้ จากที่โชคดีอยู่แล้วก็จะโชคดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ จะมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ มีไพ่ Red Flag แล้วก็ Get More Information ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรอ่ะก็ต้องหาข้อมูลนะคะ คิดให้ถี่ถ้วนก่อน อันนี้ใช้ได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเยอะหน่อย แต่ว่าวันนี้จักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้นะคะ ยังไงก็อย่าปิดใจนะ